กางไว้นี่มันมันบ่แม่นแล้ววะ หลวงพ่อมาก็ไปมากับหลวงพ่อหนึ่งเพิ่นว่าหลวงพ่อหนึ่งอยู่อุดรเพิ่นว่า อยู่นำกันเพิ่นว่าอยู่ใกล้ๆกันเราอยู่ไสล่ะจักหาเราบ่พอเพิ่นว่า จะประกาศหาอาตมาเดี๋ยวพาหา หาไปเบิ่งแล้วก็ยังมันแม่นบ่เพิ่นว่าบ่แม่น พ่อเต้นเจ้าของก็ยังสงสัยบ่แม่น แม่นบ่หนอเพิ่นว่า โอ้ยอย่าว่าแต่ผู้เฒ่าละยายเอ้ยตั้งแต่ผู้หนุ่มก็ยังลืม แต่อาตมาแท้ๆใส่แว่นตาแล้วก็ยังย่างนำหาเจ้าของ นี่ ใส่แว่นตาแล้วก็เลยเงือกแว่นตาขึ้น ย่างหาแว่นตา กลับไปฮอดกุฏิเอาแว่นตาใหม่มาใส่ เอามือลูบขึ้นไปเห็นตัวหนึ่งอยู่เทิงหัว โอ้ยมันมึงป่วงเนาะวะ ตัวหนึ่งใส่อยู่หน้าผากอยู่ตัวหนึ่งก็ยังมานำหาอยู่ เมื่อนึงกันไปตลาดไปงานน่ะกลับมา โทรศัพท์เสีย หาจังได๋ก็บ่พอ เออโทรศัพท์กูเสียใส่เนาะบัดนี้วะคือยังกูวางไว้นี่กูใส่ยามหรือกูไปใส่เนาะ สิลงรถก็แนมหาบ่เห็น หาแล้วหาอีกบ่เห็น คิดไปขึ้นมาเออกูลืมอยู่ไสเนาะบัดนี้วะ ประมาณเกือบห้านาทีหรือสิบนาทีใหญ่หาโทรศัพท์บ่พอ โทรศัพท์ไปใส่หูบ่เพิ่นเว้าอยู่ เจ้าของรับโทรศัพท์เขาโทรมา แต่ว่าใจหนึ่งมันว่าโทรศัพท์กูเสียมันปะ คุยโทรศัพท์จนเกือบแล้วเอ้า นี่เด้โทรศัพท์กูคุยอยู่นี่ปะ โอ้ยกูป่วงคักปานนี้ตัวนี่วะ ย่างออกมาจะมานั่งหัวเราะเจ้าของโอ้ยลั่นเอ้ยมึงว่ามึงบ่เฒ่า มึงเฒ่าแล้วปานนี้ปะเป็นอย่างโทรศัพท์ถืออยู่มึงยังลืมปะ ยังมาหาโทรศัพท์ในรถง่วงๆอยู่ว่าโทรศัพท์มันหล่นบ่เพิ่นว่ากูหาบ่เห็นเพิ่นว่าแต่แท้ยังถือเว้าอยู่ เฮ้ยยายเอ้ย บ่น่าเชื่อมันก็เป็นไปแล้ววะ มันธรรมดามันบ่เที่ยงเนาะยาย